สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง สวัสดีทุกคนที่รู้จักน้องครีม Official นะคะ ในช่อง ต่อนักดนตรีตาบอด วันนี้เราก็จะมารีวิวแอป Duo กัน เป็นแอปที่ Google ผลิตนะคะ Duo นะคะ เป็นแอปที่ Google LLC ผลิตด้วยนะจ๊ะ ก็วันนี้น้องครีมก็จะมา
Message.
รีวิวในช่องต่อนักดนตรีตาบอดกับช่องน้องครีม Official เป็น part 2แล้วนะคะ ช่องน้องครีม Official แต่ช่องต่อนักดนตรีตาบอดช่องpart 1นะคะ EP 0.1 นะคะ ก็อยากจะ ให้เพื่อนๆได้ทราบกันว่านี่น้องครีมก็เป็น ผู้ช่วยลงคลิปกับพี่ ต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวดูโอกันว่า มันจะเป็นยังไงบ้างไปกันเลย
หน้าแรก
ก็
หน้า7
หลังจากที่ช่องพี่ต่อเขาไม่ได้ตัดต่อ เดี๋ยวน้องครีมจะตัดต่อคลิปให้เองนะคะ
หน้า 8หน้า 9 ข้อความ
เดี๋ยวเราก็จะเข้าที่ดูโอกันเลย
พี่แน
อ่ะ นี่ค่ะ พี่แนนนะคะ ดูโอค่ะ
กลับ ตัวเลข ข้อความ
ถ้าเราอยากจะไปพิมพ์หรือไปบันทึกข้อความเสียงข้อความก็ไปเตะที่ข้อความ
ถึง
อ่ะ อันนี้มันจะพิมพ์ไม่ได้ อันนี้มันพิมพ์ไม่ได้นะคะ ทุกคนขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปกัน
พี่ ปิด เปลี่ยนเป็นคล่อง
อ่ะ ถ้าเราจะไปบันทึกก็ไปที่
เสียง
เสียงบันทึกเสียง
รูปวิดี ถึงโน้ต
ก็ไปหาบันทึก
ข้อบันทึก
นะคะ
เสียง
พอบันทึกเสร็จ
การแตะสองครั้งเพื่อ
ก็กดที่หยุดบันทึกนี่นะคะ ก็คือการรีวิว ดูโอแชทด้วยเสียงหรือวิดีโอคอลก็ได้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำอะไรในช่องต่อนักดนตรีตาบอด เดี๋ยวเรามาดูกันนะ
หน้าแรก
ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe
หน้า 8หน้า7 เอา
กดกระดิ่งให้ช่องต่อนักดนตรีตาบอดและ
มิ หน้าแรก
ช่องน้องครีม Official ด้วยนะ
ย้อนกลับ โทรศัพท์ ข้อความ คันหยุด